ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมเป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมบอนสีนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็ จะแบ่งปันไม่กี่ต้นแล้วครับผมนะครับ ไซส์หลักร้อยนะครับผมจะมีงานหัวนะครับผมเอ่อไม้มีชื่อนะครับนะก็ ว่าจะแบ่งไม้มีชื่อนะครับผมนะครับ แบ่งให้ลูกค้าไปทำนะครับ ครับกระถางที่เห็นนี้เป็น นาคาลุยไฟนะครับผมนะครับ นาคาลุยไฟนะครับกระถางแปดนะครับผมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบไม่ไปเดี๋ยววันนี้เราแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อย แปดสิบบาทนะครับผมนะครับ น้องมีหน่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูหน่อนะครับนะหน่ออยู่นี่นะทุกคน ครับเดี๋ยวดูหลอดใหม่นะครับ นาคาลุยไฟนะครับสมัยก่อนเมื่อสองเดือนที่แล้วผมไป ที่งานประกวดนะครับผมนาคาลุยไฟที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เอ่อ สวนที่บ้านแถวแถวบ้านนะพวก พวกพี่มณะบอลสีนะครับเอฟมานะครับผม โอ้ สองพันห้านะครับฟอร์มขนาดนี้นะครับเพราะว่าเขากำลังดังนะครับผมนะครับสวนสวนนาคานะฮะสวนนาคาอันนี้นาคาลุยไฟนะครับ ไม้นะครับ ราคาก็ ลดหย่อนผ่อนปลนมาแล้วนะครับผมนะครับราคาลุยไฟผมขึ้นกระถางแปดให้นะครับผมนะครับสามร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับนาคาลุยไฟ ใคร มีไว้นะครับผมนะฮะเข้าสวนนะฮะลูกหลานไม่ดื้อนะครับ ฮะ <laughs> นะครับนาคาลุยไฟนะครับผมพร้อมหน่อนะครับผมสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับนาคาลุยไฟครับตรงปกดิ๊กดิ๊กนะฮะต่อมานะครับผมนะฮะอันนี้ไม้เลี้ยงมา เกือบสองปีเลยแล้วครับผมนะครับ จำเข้าไม่ได้แล้วชื่ออะไร นะครับ เป็นไม้ บ่ออยู่ข้างโอ่งนะข้างโอ่งแม่ครับผมนะครับครับอันนี้เป็นงานงานหัวแล้วกันนะครับผมนะครับ เอ่อ น่าจะเป็น สิงห์คาร์เบเลอร์นะครับผมนะครับ ใครที่ชื่นชอบไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะฮะ นะครับผมก็อยากจะแบ่งปันนะครับผม ผมทำไม่ไหวครับผมนะฮะสุขภาพไม่ดีช่วงนี้นะครับครับ ก็พูดพูดเหมือนทำยากเนาะ <laughs> ผ่าไม้ครับผมนะครับหน้าฝนกำลังผ่าครับเนี่ยหัวน่าจะกระถางเอ่อ เกินกระถางสี่แล้วครับผมเอาไปทำดูนะครับน่าจะได้ร้อยกว่าชิ้นนะครับผมนะครับ เอ่อกระถางนี้นะฮะกระถางนี้ให้อยู่ที่ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับพูดเบาๆข้างหูนะครับผมร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับไม้หน้าแข้งกระถางนี้นะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่าหัวแต่ดินดินแบบ ดินตากฝนอยู่นะครับผมนะครับดูกระถางก็รู้นะครับ ไม้ก็น่าจะ ปีครึ่งไปแล้วนะครับผมนะครับ อ่าฮะก็ด่างสายน้ำวากิวนะครับผมนะครับ ราศีราน่าจะเป็นราศีสิงห์นะครับไม่ใช่เทพอักษราหรอกครับผมนะครับเป็นไม้ปีที่แล้วนะครับผมเขาเรียกว่าไม้นะ ราคา เท่าไหร่นะเมื่อกี้ร้อย อุ้ย นั่นแหละครับผมผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมต่อมานะครับผมนะฮะ เป็นเอ่อไม้ตัวใหม่นะครับผมไม้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะ ก็เลี้ยงมาได้ ปีกว่าแล้วครับผมนะครับได้อยู่ที่หนึ่งใบนะครับผมหยอกหยอกครับผมครับผมจะแบ่งก็คือว่าเอาแพ็คง่ายๆนะครับผมเอาหลอดล่าสุดให้เลยนี่ยังกลางไม่สุดนะครับผม ตัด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 ไปนะครับผมนะครับ เอ่อ เป็น Bubble C นะครับผมของสวนผมนะครับ Bubble C นะครับมี Bubble A Bubble B อันนี้ Bubble C นะครับผมนะครับดูกระดูกนะครับผมอือหือ ดำม่วงเลยนะ ครับผมศิลาแผงกระถางนี้นะครับแบ่งปันนะหัวก็หัวก็น่าจะใหญ่ นะเดี๋ยวผมส่งวันจันทร์นะลูกค้านะครับใครได้ไว้นะครับผมลูกหลานไม่ดื้อครับผม <laughs> นะครับกระถางนี้นะครับน้องอยู่ในกระถางแปดอ่ะ นี่น่าจะเป็น ไม่ใช่ถั่วงอกนะ น่าจะเป็นหน่อนะแถมไปนะครับผม หน่อ โอ้เหลืองทองเหมือนกันนะครับผม ศิลาพันหน้านะครับผมศิลาหุ้มทอง ราคาปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ Bubble C นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่เด็กในกระถางหกนะครับผม กระถางหกนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเลี้ยงมาปีครึ่งนะครับผมนะ เลี้ยงมาปีครึ่งนะครับผมอันนี้เป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยนะครับไม่ค่อยมีใครเอามาขายเป็นไม้ตัวเก่านะครับเก่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ ระยะเวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ได้ไปหนึ่งหน่อนะครับหน่อใหญ่ๆนะครับผมนะครับ นะเป็นไม้ที่แบบ หาจำนวนแทบไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะครับผมเพราะเป็นไม้แทบจะสาบสูญแล้วนะนะครับ เท้าแสนปมนะครับผมนะครับเท้าแสนปมนะ ครับผม เท้าแสนปมอันนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับผมนะฮะ คือผมเคยเลี้ยงเขาในตู้อ่ะเขาใหญ่ครับผมคุณลูกค้าเข้าใจไหมเขาใหญ่นะฮะสูงฟุตกว่าแล้วตอนนี้ผมเอามาเลี้ยงนอกตู้เขาก็เหลือแค่นี้แล้วเขาก็เขาเรียกว่าอะไร standard compact นะครับผม <laughs> นะฮะ ดูนะครับผมนะครับไม้นอกตู้ก็จะแข็งแรงอย่างนี้นะครับผมนะฮะเท้าแสนปมนะครับผม ผมจะลดราคาให้นะครับผมจากที่ผมซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบ พร้อมหน่อนะครับผมนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบหาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับผมแล้วหน้าที่แบบโหดร้ายขนาดนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทไม่ซื้อเดี๋ยวผมก็แยกหน่อพอแยกหน่อผมก็ย่องขายนะครับผม อ่าถ้าเจอเจ้าของจริงเขาก็เอาไปนะครับผมแต่ตอนนี้ผมขายยกครัวเลยนะครับผมเท้าแสนปมสามร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นไม้ใหม่ปลายปีที่แล้วเองนะครับผม เอ่อใบก็ดกครับผมแต่อันนี้เนี่ยน่าจะแพ็คง่ายเป็นไม้ rare item นะครับผมนะฮะ ก็คืออุกาบาตนะครับผมอุกาบาตอุกาบาตนะครับผมนะ เดินให้เห็นนะครับนะอุกาบาตนะ อุกาบาต เอาไปสอง สองใบนะครับผมใบใหม่กับใบ นะอุกาบาตนะครับผมนะครับ หน่อห่างนะลูกค้า ก็ไม้ปีกว่าทั้งนั้นนะครับผมจะเข้าปีปีปีกว่าคือไม่ได้ทำมันจะทำนะครับผมแต่เขาหายไปเลยไม่ได้ทำนะเนี่ยว่าจะแคะหน่อถ้าลูกค้าถ้าเขาไม่ไปก็แคะหน่อนะครับผม ครับอุกาบาตผมมีสองต้นเนี่ยเพิ่งมาเจอต้นต้นที่สอง นะ คือ เขาขึ้นมาใหม่นะครับผมนะครับอุกาบาต ครับเป็นไม้ rare item นะครับปลาย ปีประมาณ ปลายปลายกลางกลางปีที่แล้วนะครับอุกาบาตนะครับ ดูนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทอันนี้แม่พันธุ์นะลูกค้าพร้อมหัวพร้อมหน่อนะจะได้หน่อไปก็หน่อใบสองใบก็ ตอนนี้น่าจะอยู่ร้อยห้าสิบกระถางสี่นะครับผมอันนี้ได้หน่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขี้หน่อให้ดู ไม่ขี้กระตดนะครับครับครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะครับผมกระถางสี่กระถางสี่อุกาบาตผมปล่อยอยู่ที่ ปล่อยอยู่ที่อ้าวไม่เจอ นี่ครับ อุกาบาตผมขายหน้าสวนนะครับผมเขาจะเป็นไม้ด่างนะลูกค้าเป็นไม้ด่าง นะฮะอุกาบาตอุกาบาตใครไม่เอาต้นนั้นนะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมต้นแม่สะเออไม่ใช่ต้นแม่ต้นต้นปู่ต้นลุงเขานะครับผม นะอันนี้เอาอันนี้ไปนะครับผมนะครับ เอาไปอุกาบาตนะครับผมเอาไปร้อยยี่สิบบาทนะครับผมกระถางสี่นะครับอุกาบาตด่างแบบนี้นะลูกค้า นะครับอันนี้แบบนะเอาไปทำนะครับผม ตอนนี้ฝนมาเขาก็เลย เสียดายครับผมแต่ต้องขายครับค่าไฟมาครับ ครับ ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อันนี้ไม้เมล็ดนะลูกค้าเป็นลูกของมณีลักษมีนะครับ กับมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับ หลายสายพันธุ์อยู่นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำเองนะผมเห็นว่าเป็นหน้าไม้ที่แบบ สามฮาร์ฟสี่ฮาร์ฟไม่รู้จะฮาร์ฟไปถึงไหนนะครับแสดงว่าด่างโคตรดีด่างโคตรนิ่งนะครับผมเป็นไม้ด่างบนป้ายนะครับผมนะฮะลูกมณีลักษมีนะฮะมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับอยู่ในกระถางเอ่อหกล้นล้นขึ้นกระถางสิบเอ็ดได้แล้วนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับผมปล่อยให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ปล่อยแพงจังอะ อัษฎาวุธ ก็ได้มาแพงอะครับผมนะฮะเราบางทีเราชอบเราก็เอาครับผมนะฮะ ครับอันนี้เป็นเอ่อ ผมไม่ทราบชื่อเขา ครับ เป็นเอ่อ ผมว่า เขาก็เขาก็ป้ายเขาเขาหลุดนะครับเขาก็มาแบ่งให้นะครับผมนะครับ ไม้ไซส์เบลเลอร์แล้วครับกระถางแปดนะครับผมมีหน่อลูกค้าน้องมีหน่อนะครับผมดูดูหลอดใหม่ อือเฮ้ยติดเหลืองด้วยนะครับผมนะครับแต่ เขาไม่ได้เป็นตุ๊ดนะครับผม น้องเอ่อ น้องด่างดีนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้ทำจำนวนได้นะเพราะว่าหน่อเขาออกแล้วนะครับผมนะครับไม้หน้าแบบนี้นะครับผม เอ่อปล่อยอยู่ที่ เท่าไหร่ดีอะ เอาไปสี่ร้อยเก้าสิบนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับได้หน่อไปก็คุ้มแล้วครับผมสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ไม้กระถางนี้นะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบบาทว่ากี่นาทีแล้วว่าจะไลฟ์สักสองนาที ครับ เอออ้าว กระถางนี้นะฮะ กระถางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ อะไรเขาเรียกชมพูทวีปนะเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้า เถียงกันนะครับตอนเอฟ แม่ค้าก็บอกไม้เมล็ดไม้เมล็ด นะคนจะซื้อก็บอกชมพูทวีปเปล่า คือชมพูทวีปจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เขียวป้ายแดง แต่ตัวเนี้ยแดงป้ายเขียวไม้เมล็ดนะครับผมอาจจะไปโด่งดังอยู่ที่สวนคุณลูกค้าก็ได้นะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้นะใบกลมนะครับไม่ใช่ใบไทยนะครับ เฮ้ยรู้ว่าใบไทย เป็นแดงป้ายเขียวนะไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับปล่อยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะครับ คือมาตั้งสองร้อยห้าสิบแล้วขอสี่สิบบาทไม่น่าเกลียดครับผมนะครับ แต่ถ้าไม่ให้ก็ต่อมาครับผม <laughs> อาจจะลงให้สักยี่สิบนะครับผมอ้าว อสูรโลกันนะครับผมอสูรโลกันแม่พันธุ์นะครับผมอุ้ย นะ อสูรโลกัน ไม่ไปนะ ปล่อย แม่พันธุ์นะไม่ไม่เอาไปทำกันเหรอครับนะครับอสูรโลกันถางนี้หัวเบ้อเร่อเลยนะถางเนี้ย เป็นบอนที่มี หู หู นะครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ได้ยินหมดนะครับ อ่ะ หู นะครับก็เอาเอาแค่ค้ำไว้เฉยไม่ให้แบบ ก้านเกินเขาฉีกนะครับเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับผมอสูรโลกันใบ ใบหอกนะครับผมเลอะน้ำหน่อยนะ เอ่อ สามร้อยเก้าสิบไม่ไปแม่พันธุ์นะอสูรโลกัน เอาไปที่ โอ้ถ้าถ้าต่ำกว่าสามร้อยเนาะ ขาดนะเนาะ เอาไปสองร้อยเก้าสิบครับผมสองร้อยเก้าสิบกระถางแปดนะลูกค้านะกระถางแปดขายขายไปเถอะแม่บอกแม่ แม่ค้าเอ้ยเมียบอก คือเผื่อคนเขาอยากได้เขาก็ไปทำนะฮะช่วงนี้หน้าฝนด้วย ทำแล้วแบบ ผ่าเนี่ยไม่ค่อยมีพลาดครับผมหน้าฝนนะครับผมนะครับ ออกติดตลอดนะครับผมนะฮะการทำไม้นะครับผม เนี่ยกระถางนี้ก็เป็นศิลานะครับผมศิลาหุ้มทองนะฮะเป็นศิลาหุ้มทองไม้เมล็ดนะครับผม ผมก็ดูหน้ามานานแล้วผมจะจะผ่าแต่มาครั้งนี้น้องเพิ่งจะห้าหกเดือนนะครับศิลาหุ้มทองนะครับเป็นทองส้มๆอ่ะเป็นไม้เมล็ดอ่ะลูกค้าระหว่างศิลาหุ้มทองกับไม้เหลืองอ่ะผสมกันนะครับผมนะครับเนี่ย ไม้แบบนี้ครับผมผสมกันนะครับ แล้วออกมาแบบนี้นะครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อทอง นะจะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะเป็นไม้ใหม่ของสวนท่านก็ได้นะครับผมนะครับน้องอยู่ในกระถางแปดนะครับ ศิลาเมล็ดนะครับผมศิลาเมล็ดนะครับผม นะดูกระดูกก็รู้แล้วครับผมนะครับ แฝดพี่แฝดน้องนะครับแต่เขาจะ เนาะสวยอะเนาะ มีหลายหลายหลายตัวนะครับผมนะฮะจะเป็นใบหอกบอกทองส้มนะครับผมแต่เนี้ยใบไทยนะครับผมใบไทยอะตอนนี้ กำลังมาครับผมนะครับ หรือว่ากำลังไม่รู้อะเขาบอกมานะครับหมอดูเขานะฮะหมอดู อัษฎาวุฒิพูดไปทั่วนะครับผมกระถางแปดขายยังไงดีวะเนี่ย เลี้ยงมาก็นานแล้วนะ เลี้ยงจนเข้าฟอร์มนะครับผม เอา ศิลาเมล็ดนะครับผมนะครับเอาไปต่อยอดกันนะครับผมนะครับนะใกล้จะออกดอกเอ้ยใกล้จะออกหน่อแล้วล่ะนะครับผม เออกระถางนี้ไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทน้องอยู่ในกระถางแปดนะครับผมนะครับ ไม่เอาก็น่าจะได้ใกล้ได้ทำแล้วล่ะครับผม ครับกระถางนี้เป็นเอ่อ จอมเวทนะครับผมเป็นไม้ใบยาว นะครับเป็นใบไทยใบยาวจอมเวทแล้วก็โตขึ้นนี่อย่างอย่างสวยเลยนะครับผมนะครับ จอมเวทกระถางนี้นะครับผมนะครับ ให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับผม ไม่ได้เอาอะไรเลย เอาเอาละสิบสี่นาทีแล้ว สม สมควรแก่เวลานะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมนะครับวาจาใดถ้าเกิดว่า ผมพูดอะไรไปผิดพลาดนะครับกราบขอประทานอภัยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับ ไม้ก็มีไม่ค่อยเยอะครับผมนะฮะ แต่ก็เดินหลงอยู่ครับ เอ้า เอาเอาไผ่สีสุกแบบแบบนี้ไหมครับผมโหดูหลอดใหม่นะ ฮับเครื่องฮับเครื่องครับเขาเรียกฮับเครื่องครับติดเหลืองทองนิดๆนะครับผมนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ สองคลิปติดแล้วลูกค้าเลิกเล่นกันแล้วนะไผ่สีสุกนะ เอาไป เท่าไหร่เดียกระถางหก อืม สามร้อยเก้าสิบนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทกระถางหกนะครับไผ่สีสุกสุกนะครับผม อันนี้ผมปล่อยสองร้อยสองร้อยแปดสิบไม่ไปกระถางเล็กนะ เอาไปอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผมสองร้อยห้าสิบนะครับผม นะ ไม้แบบเราเราก็ เอฟมาเหมือนกันนะพอได้แบบอะไรอะพอได้ให้คนได้เข้าไลฟ์บ้างอะครับผมนะครับ เออ ไงดีใบหอก โอ้โห กระถางนี้นะลูกปีศาจแดงผมเป็นบอลที่มีนักแข้งนะ อุ้ยไม่ขาย มันน่าเก็บเหมือนกันบางต้น หรือจะเอาหน่อนะไผ่สีสุกกระถางนี้นะ เจ็ดร้อยสิบบาทนะครับผมขอสิบบาทพอครับผม ครับวันนี้ก็ศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้าสี่สามแปดห้านะครับผม add ไลน์มาพูดคุยกันนะครับผมนะครับเงาเงานะครับผมนะครับเลี้ยงบอนสีอากาศร้อนก็มันดีครับผมนะครับ ก็ผมก็วุ่นอยู่ในสวนนี่นะครับนะฮะ ปิ้นซ้ายปิ้นขวานะครับมาผมก็มีความสุขดีครับผมนะครับ อย่าไปเครียดนะครับผมเลี้ยงบอนสีนะฮะครับถ้าเครียดแล้วก็ กินไม่ค่อยได้ อ่านี่ครับผมนะพ่อค้าอาจจะเพี้ยนนะครับผม เจ้าหญิงรัตติกานะครับผมเห็นหรือเปล่าไม่รู้ หลอดใหม่นะเป็นหน่อนะหลอดใหม่เขาบอกขอติดแม่หน่อยขอติดแม่หน่อยเปิดมาแบบอือหือ เนาะเจ้าหญิงรัตติกานะครับผมนะครับผมขายร้อย ยี่สิบบาทไม่ไปหน่อเจ้าหญิงรัตติกานะครับผม ผมขอเก้าสิบบาทนะครับผมหน่อหลอดใหม่เปิดโอ้โหเปิดขี้แตกขี้แตกเลยนะครับผม เจ้าหญิงรัตติกานะครับผมเก้าสิบบาทนะครับผมลองลองลอง ลองดูครับผมนะครับเผื่อจะเจอเจ้าของนะครับโหกระถางนี้เนาะ ได้ใหญ่อะทำจำนวนได้แล้วนะครับผม ขายเท่าไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้ ครับ เอ่อวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะครับผมขอให้เลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะครับผมครับวันนี้ขอสวัสดีครับ